โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็นั่นแหละจะมาเล่าหัวด้วยผลหมีนะผมที่มันโดนปรับใหม่มานะผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการไปทำการอัปเกรด skill ครบทุก skill แล้วนะครับผม ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะกินเวลาของผมเนี่ยไปพอสมควรนะประมาณ 1-2 ชั่วโมงกว่านะครับกว่าจะเรียนรู้ได้นะ
Okay.
เหมือนสอนลิงให้เป็นคนนะ
Wow!
ซึ่งเหมือนเดิมนะครับผม stat ของแต่ง stat ก็สายผลนะครับของแต่งของผมก็จะเป็นส่วนของวันโดฟาเช่นเคยเลยนะ เพราะว่าผลนี้มันค่อนข้างที่จะ broken มากเลยนะครับนะโอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรสักอย่างก็ไปเริ่มได้ดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงเฉย ซึ่งที่ผลนี้มัน broken ก็เพราะว่ามันมีชีวิตค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับผม คือแม่งแทบที่จะเรียกว่าเป็นอมตะเลย โอ้มันสู้ในโคลอสเซียมสู้กันทำไมวะเอ้ย จิบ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  สวย งงดิงงดิ เดี๋ยวจะปล่อยคาเมคาเมห้าใส่นะครับคาเมคาเมห้า โอ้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 ชักกระตุกชักกระตุก เอาไปกินนะ น่าอะไรอะไรทำอะไรฮะ มาดีดิมาดีดิ ไปนู่นมา เรียบร้อยสวยหุย หุย combo หมัดเงือกได้อยู่นะครับตะกี้ อือหือ เฮ้ยลืมไปเนอะมันก็ผลหมีผมด้วยว่ะมีหลายชีวิตเหรอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เปิดเผาได้นี่หว่ามา หาช็อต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 ปิ้ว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 อ่ะ เดี๋ยวรอนะครับผมฮาเมฮาเม ฮ่า อุ้ยอุ้ยโดนด้วยว่ะ มันก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แม่งล่าสุดกูเบียวไปไอ้นี่ดราก้อนบอลแล้ว <laughs> เรียบร้อยยังไม่ตายเหรอ เดี๋ยวน่าจะตายแล้วแหละ อ๋อมันควบคุมทิศทางได้โอเครู้ละ ไปเพื่อน โอเคซึ่งผลหมีนะครับผมถ้าเกิดเราไปถึงไอ้ร่างที่มันแบบตายแล้วเนี่ยคือเราแบบ ใส่ทุก skill เลยนะครับทุกคนเพราะว่าไอ้นี่นะผลมันก็ มันจะกินหลอดเราไปเรื่อยๆพอหลอดเราหมดปุ๊บก็การันตีตายนะครับ มันเล่นยากแค่ตรงนี้ โอ้รู้สึกว่าเหมือนคนจะเล่นผลหมีเยอะนะครับแต่กูทำเอาไว้หมดแล้วไง <laughs> ซึ่งนะครับว่าผมจะเล่นสนุกกว่าแน่นอนนะเพราะผมทำตื่นมาแล้ว ไม่ได้ทำตื่นนี่ว่าอัปเกรด skill ให้มันเจ๋งกว่าเดิม มีเปล่ามีเปล่าไม่มีดิไม่มีดิ เจ็บอยู่นะ เฮ้ยทำไมตัวมันวาร์ปไปวาร์ปมาวะ อะไร สวยเจ็บดิ อ้าวเผลอเปิดเผา สวยมีคนกลายร่างแล้ว ถือว่าโหดนะครับทุกคนไอ้ skill C มันเนี่ยมันจับล็อกไปทางที่เราเล็งเลย ตาย หนีไม่พ้นหรอกอ้าว ตายไหม ตายเหอะ ไม่ตายโอ้สุดยอดจริงๆมันไม่ตายได้ไงวะ อะไรสเต็ปหนีบ้านไหนเนี่ย เรียบร้อย แค่นั้นละเพื่อนเรื่องก็จบแล้ว ซึ่งผมว่าผลนี้เป็นผลที่ผมน่าค่อนข้างจะชอบไปนะเพราะว่าตอนที่ผมแบบไอเนี่ย แปลงร่างตอนที่แบบมันตายไปรอบหนึ่งก็คือ spam skill ครับผมโอ้โหนี่รักเลยผลสแปมเนี่ย แล้วมันเป็นผลที่ damage ค่อนข้างแรงด้วยนะ โดนโดนโดน ปึ้ม เรียบร้อย นั่นแหละผลมันจะได้ยากแค่ตรงนี้นะครับผมไอ้ตรง spam skill จะ spam skill ไงให้โดนเพราะส่วนใหญ่ skill มันกดค้างหมดเลยสวนได้ไงวะ เป็นคนถ่ายงงเนี่ยมันสวนได้ไงวะเอ้าตายเลย ปึ๊บ ว้าว เดี๋ยวมันเล่นคู่กับหมัดเงือกใหม่ยากวะ ตาย เฮ้ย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 คิวกูเว้ย เออ
2,000 years later.
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น Dragon Raiden ดูดีกว่า Dragon Raiden Dragon Raiden อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยววะไม่ได้เล่นนานอ๋อนี่ มา มันได้ค่อยล็อกง่ายขึ้นหน่อย อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยเล่น Dragon Raiden ทีแม่งโคตรหนุกเลย ส่วนใหญ่มันจะเป็น skill แบบกดชาร์จหมดเลยผลมัน เลยยากเห็นปะ เนี่ยแต่ชาร์จพุ่งติดเฉยเลย ปิ้ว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 ตายปิ้ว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  ชาร์จอะไรชาร์จอะไร ชาร์จไม่ได้หรอกเพื่อนยังไม่ได้ทำเว้ย ตัวไหนสายฟ้ามันนี่ดิมันต้องมีเรื่องคุยกับกูหน่อยละ สวย โอ้เปิดเผาเลยเหรอเฮีย อุ้ยเกือบ โดนเฉยชิปแล้วครับเพื่อนๆ ตายไม่ตายตายไม่ตาย ไปเรียบร้อยเลือดฮิว จบเฮแล้วจบเฮแล้วเฮีย โอ้เลือดมันรีช้ามากเลยไอ้ผลนี่ รีโคตรช้า โอ้เกือบตายสายฟ้า อยู่บนอากาศผลเล่นยากด้วย มานี่มานี่ จะสอนให้รู้เองความเจ็บปวดคืออะไร เฮ้ยสวยดีไม่โดนลัด มานี่มานี่ลงมาลงมา ผลเล่นบนอากาศไม่ได้เลยครับเล่นยากมากโดนเฉย อุ้ยเจ็บอยู่ อือหือ เอาเฮ้ย ซึ่งก็นั่นแหละผมก็ยังเล่นยังไม่ค่อยชินมากนะเนื่องจากมันเป็นผลใหม่นะเป็นผลที่เล่นโคตรยาก แม่งมันก็จะง่ายแค่โคตรยากเลย damage แรง แต่ อันนี้มั้งโหมดมันมีจำกัดอ่ะ มันไม่โหดตรงนี้แล้วก็ skill เปิดเคนได้เขานี่เยอะเลยนะครับ สังเกตที่ผมเล่นมันอ่ะ อย่างมันจะเปิดเคนส่วนผมหมดเลยนะ เนี่ยดูดิ นี่ skill แม่งทะลุตัวเฉยเลยอะ เห็นปะผมเล่นแป๊บๆเนี่ยแม่งแปลงร่างกลายเป็นร่างนี้ก็ ไป ตาย เรียบร้อย โอเค skill C เหมือนต้องชาร์จแล้วปล่อยอย่างนี้อย่างเดียวเลยมั้ง ชาร์จสักประมาณ1วิครับแล้วก็ spam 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 เพื่อ skill cooldown ไว้ แต่นั่นแหละระยะยากอยู่ วะเล่นประมาณนั้น ปึ๊บถอย C ฉีด สาด warp skill C เนี่ยแม่งสำคัญจัดอะ ฉีดว่าวคือจบเฮ้ยมันเล่นหนี ตาย ปึ๊บเรียบร้อยตาย เออ มึงเหมือนเล่นโกคูไคโอเคนเลย พลังชีวิตแรกกันนะ W hack What? What the fuck? แฮกเฉยแฮกเฉย โอเค ซึ่งก็ถามว่าคุ้มไหมก็ สำหรับผมคิดว่าน่าจะ พอได้อยู่นะครับ ผลนี้ในเรื่องสำหรับ PVP นะเหมาะสำหรับคนที่แบบ เน้นหา combo ส่วนใหญ่นะ เล่นคู่กับพวกหมัดที่ มันล็อกดีๆนะครับผมไอ้พวกหมัดที่มันล็อกไม่ได้นี่โอ้โห เล่นแทบไม่ได้เลย อย่างเช่นน่าจะเล่นเป็นหมัดก๊อตน่าจะโหดนะครับทุกคนสำหรับผลหมีนี่นะครับ พอสมมติหมัดก๊อตเสร็จมาเราจะต่อยามะได้ก็ skill charge 4ปึ๊บอย่างนี้ โอเค ก็นั่นแหละผมก็ยังเล่นไม่ชินนะผลมันมาใหม่นะ เอาละครับผมก็ไม่น่าอะไรมากนะ การเล่นผลหมีอัปเดตใหม่นะครับผมนะครับ เอาละก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย